4 นาทีกับการทำเงินไปแล้วประมาณ 50,000 บาทคุ้มไหมครับโอเคนะตอนนี้ผมกำไรไปแล้ว900 กว่าดอลลาร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ชนะกันเจ้าชายสายเทรดนะครับวันนี้ฮะเราจะมาจับจังหวะการเทรดข่าวแต่ว่าวันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับทองคำนั่นเองเนาะคุณก็รู้นะครับว่าข่าวทองคำเนี่ยมันจะแรงใช่ไหมแต่มันมีวิธีการที่ทำให้คุณเทรดชนะนะครับก็คือการจับจังหวะของมันให้ได้นะครับแล้วอ่านค่าตัวเลขเนาะซึ่งทั้งหมดตรงนี้ฮะผมสอนให้แล้วนะครับในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Forex เทรดข่าวนะครับมันเป็นอะไรที่ win rate แทบจะ 100% เลยถ้าเกิดคุณทำตามแผนการที่ผมบอกเอาไว้นะครับแล้วก็วันนี้ฮะเดี๋ยวเทรดให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะโอเคมาดูกันเลยครับผมนี่นะครับก็เป็นข่าวทองคำนะฮะเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับและก็หน้าที่เราก็คือรอตัวเลขให้มันออกนะฮะเนาะอันนี้เป็นก่อนที่ตัวเลขมันจะมานะอันนี้อีก3นาทีนะครับก่อนข่าวจะออกเนาะมันก็เหมือนกับติดแนวรับแนวต้านอะไรของมันไปนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคืออย่าไปคิดเองว่ากราฟมันจะพุ่งไปทางไหนอย่าไปกดก่อนเวลาที่ข่าวมันจะออกนะครับเพราะบางทีเนาะคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะได้ตำแหน่งดีที่สุดตอนแรกใช่ไหมเลยไปเดานะครับหรือไปพนันกับมันว่าจะกดก่อนห้ามทำเพราะอาจจะเกิดหายนะกับคุณได้นะครับอย่าไปทำแบบนั้นและรอตัวเลขนะครับมาดูกันเนี่ยนะเราจะอยู่ตรงหน้านี้นะครับเราจะไม่ไปกดก่อนเลยนะจนกว่าตัวเลขจะออกมานะครับตอนนี้กราฟมันจะพุ่งไปทางไหนปล่อยมันไปเลยครับเดี๋ยวมันจะมีจังหวะให้คุณได้เล่นอยู่แล้ว สบายๆวางใจไปกับมันได้เลยอ่ะดูนะดูนะดูนะเหลือ1กล่องนะครับยังไม่ออกแต่ตอนนี้มันมาหมดแล้วนะครับมีเลขเขียวเนาะมีเลขดำตัวเลขนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับผมสอนให้แล้วนะในคอร์สออนไลน์ Forex เทรดข่าวนะครับสำหรับลูกศิษย์เก่าไปทบทวนนะใครที่ยังไม่ได้เรียนมาลงเรียนซะอ่ะตอนนี้ดูนะครับว่ากราฟเนี่ยโอ้โหพุ่งลงมาแบบนี้เนาะแล้วก็ระยะวิ่งลงมานะครับจากตำแหน่งข้างบนลงมาถึงข้างล่างประมาณ300จุดแล้วนะครับซึ่งข่าวนี้ทั้งหมดวิ่งกี่จุดสอนให้แล้วนะครับในคอร์สออนไลน์ Forex เทรดข่าวไปเรียนกันได้นะครับคุ้มคุ้มมากๆคุณลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดคุณได้เรียนนะครับและ ทำกำไรกับมันได้เนี่ยมันคุ้มเกินค่าเรียนอยู่แล้วนะครับตัดสินใจเลยถ้าคุณไม่เรียนนะครับคุณก็จะไปงมอีกนานแล้วก็เสียเงินกับการเทรดไปเยอะมากนะครับจะเป็นอย่างนั้นทำไมไม่เรียนนะครับดูกราฟตอนนี้นะครับผมกดไปแล้วนะครับ2ไม้เนาะล็อต2 ไม้รวมกันเป็น4ล็อตแล้วนะครับจับจังหวะแล้วกดออเดอร์ไปครับจากตำแหน่งข้างบนลงมาถึงข้างล่างตอนนี้นะครับวิ่งไปแล้วประมาณ200-300 จุดนะครับดูนะตอนนี้กำไรไปประมาณ59 ดอลลาร์นะครับ ค่อยๆล่วงนะครับ160 ดอลลาร์ ดูนะครับว่าผมจะจับจังหวะยังไงหรือจะได้กดล็อตเพิ่มอีกทีตอนไหนนะครับและวันนี้ทั้งวันเราจะใช้เวลาไปกี่นาทีดูนะสิ่งที่สำคัญนะครับเทรดข่าวจบกี่นาทีแล้วได้กำไรไปเท่าไหร่ดูเลย ตั้งแต่ที่ผมเทรดมาผมอยากจะบอกงี้ว่าผมชอบมากๆเพราะว่ามันใช้เวลาไม่เกิน15 นาทีครับ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่ไม่อยากจะจ้องกราฟนานนะครับและไม่อยากจะเครียดเวลาที่คุณต้องมาดูเนาะแล้วก็ลุ้นกับมันนานๆนะครับผมไม่เอาเลยแบบนั้นผมจะเป็นอย่างนี้ครับคือใช้แค่ไม่กี่นาทีในการเทรดข่าวและจบอย่างอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับเพราะมันทำให้คุณเครียดเปล่าๆถ้าเกิดได้ตังค์ก็ดีนะแต่ถ้าเกิดเครียดแล้วเสียเงินอีกมันไม่คุ้มเลยนะครับมาวิธีง่ายๆแบบนี้ดีกว่ากันเยอะนะครับมาเรียนนะ Forex เทรดข่าวดีมากๆดีมากๆอ่ะกดไปอีก1ออเดอร์นะครับเป็นล็อต2ทั้งหมดคือ6ล็อตแล้วนะครับ กราฟค่อยๆลงนะครับ โอเคตัวเลขออกมาเนาะเป็นสีเขียวนะครับแต่มีดำออกมา1ตัวนะครับทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงสอนให้แล้วในคอร์สออนไลน์ Forex เทรดข่าวนะครับมาสมัครเรียนไปได้เลยนะโอเคดูนะครับตอนนี้ก็มันกำลังสวิงเนาะและเวลานะครับเพิ่งผ่านไปทั้งหมด2นาทีอย่าลืมนะครับว่าข่าวนี้ตอนประมาณ 1 ทุ่มครึ่งผ่านไป2นาทีเองนะครับตอนนี้ 1 ทุ่ม 32 นาทีกำไรทั้งหมด266ดอลลาร์นะครับตอนนี้ โอเคยังอยู่นะครับเพราะว่าผมยังรู้ว่ามันยังวิ่งได้มากกว่านี้เรายังเก็บระยะได้มากกว่านี้ดังนั้นรอได้ อ่ะมาดูกันต่อครับ ค่อยๆลงนะครับ กำไรไปแล้ว600 700ดอลลาร์นะครับ 20,000 กว่าบาทแล้วนะ โอเคลงไปอีกครับลงไปอีก800ดอล900ดอลนะครับพัน เมื่ <laughs> อกี้ขึ้นพันโอเคเริ่มและเริ่มใกล้ถึงเส้นข้างล่างที่ผมตีเอาไว้นะครับใครอยากจะรู้นะครับสอนเอาไว้แล้วในคอร์สออนไลน์ Forex เทรดข่าวนะครับมาสมัครและเรียนไปได้เลยคุณจะได้เทคนิคนี้ไปนะครับ โอเค900ดอลมา ลงมาอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใกล้ๆเส้นนะครับผมจะปิดออเดอร์และกำไรกันไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูเวลาทั้งหมดเพิ่งผ่านไปอยู่ที่3นาทีครับทุกคน3นาทีเท่านั้นนะครับกำไรไปแล้ว 20,000 กว่าบาท นะกฎของผมคืออย่าอยู่ในตลาดนานเกินไปคุณเคยเป็นอย่างนี้ไหมโอ้โหเล่นแบบจ้องทั้งวันเนาะตอนเช้าได้ตอนกลางวันได้นะครับตอนกลางคืนหายหมดเลย <laughs> เป็นไหมครับเพราะว่าความอยากได้ของเรานะครับอยู่กับมันให้น้อยครับได้กำไรปุ๊บแล้วออกโอเคนะตอนนี้ผมกำไรไปแล้ว900กว่าดอลลาร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง1,000 แล้ว 1,100 1,200 1,300นะครับและไปหมดนะครับตอนนี้พึบๆนะครับสรุปวันนั้นนะครับได้กำไรไปประมาณ 1,350 ดอลลาร์นะตีกลมๆตอนนี้ไปคูณเรท36แล้วนะครับประมาณเกือบๆ 50,000 บาท ในระยะเวลาทั้งหมด4นาที คุ้มค่าไหมครับ4นาทีกับการทำเงินไปแล้วประมาณ 50,000 บาทคุ้มไหมครับ คุ้มมากๆนะครับและที่สำคัญคือจะดีกว่านั้นนะคุณตัดสินใจลงเรียนเลยนะครับคอร์สออนไลน์ Forex เทรดข่าวครับมันคุ้มมากๆเพราะว่าคุณเรียนแล้วคุณได้เทคนิคนี้ไปผมบอกเลยนะว่าข่าวนี้ที่ผมเอามาเทรดนะครับ1เดือนมีให้คุณ4ครั้งและข่าวอื่นๆอีกนะครับตกต่อเดือนในการเทรดข่าวนะมีข่าวแม่นๆระดับ 80-90% ประมาณเกือบ10 ข่าวด้วยกันให้คุณได้เทรดแล้วตอนนี้และมันแม่นมากมันทำให้คุณมีกำไรเหลือๆเน้นแค่จับจังหวะได้นะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกกันก่อนว่าคุณต้องไปฝึกฝนนะไม่ใช่บอกว่าโอ้ดีมากแม่นมากแต่คุณไม่ฝึก skill ยังน้อยประสบการณ์ยังน้อยนะครับมันก็ไม่สามารถจะทำกำไรกับมันได้ยาวๆ get ไหมครับอยู่ที่คุณต้องไปบริหารความเสี่ยงด้วยจัดการเงินทุนตัวเองด้วยนะครับมี mindset มีสภาพจิตใจที่ดีในการเห็นตัวเองกดออเดอร์โดยที่ไม่หวั่นไหวและมั่นใจในตัวเองนะครับไปฝึกฝนนะเรียนรู้กันได้แล้วนะครับในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Forex เทรดข่าวครับผมไปเรียนของโคตรดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณนะครับอยากที่จะให้ผมพาเทรดหน้างาน1เดือนนะครับตรงนี้คุณสามารถลงเรียนเป็นคอร์สสัมมนาสด Forex เทรดข่าวได้นะครับก็จะจัดประมาณปลายเดือนของแทบจะทุกเดือนเลยนะครับก็ติดต่อมาถามผมแล้วกันว่าในเดือนนี้มีคอร์สสัมมนาสดไหมนะครับจะได้พาเทรดหน้างานด้วย1เดือนดีไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่เรียนและเป็นงมทางเอาเองคุณจะต้องไปเจอประสบการณ์เองอีกมากมายและขาดทุนกันไปอีกนานนะครับดังนั้นแนะนำด้วยความหวังดีจริงๆว่าเรียนเถอะเรียนกับคนที่มีประสบการณ์นะครับแล้วการเทรดของคุณมันจะง่ายขึ้นเยอะเจอกันในคอร์สเรียนนะครับถ้าเกิดคุณสนใจรายละเอียดคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือว่าสัมมนาสดสามารถติดต่อกันได้เลยที่ Line @ชนะกันตรงนี้นะครับหรือไปดูใน Line My Shop ของผมนะครับแล้วกดสมัครเรียนได้เลยเจอกันในคอร์สเรียนและคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย